หลังจากเราทำการแสดงเสร็จนะครับ เราก็จะพากันเดินทางกลับนะครับ ตอนนี้ ก็พานาคน้อยเดินทางกลับบ้าน ตอนนี้มาติดตาม หมอลำสิริพรน้อยพร้อมด้วยน้องใบเฟิร์น
ขอบคุณมากไหนได้อะไรไหนได้อะไรให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นาคีน้อย
ตกลงหนูมาซื้อหรือมาเหมาคะ
หาแนวกินพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังพากันมาหาแนวกิน นี่ครับพี่น้องครับ
เท่าไหร่คะ
กำลังหาแนวกินเด้อพี่น้องเด้อ เกิดความหิวขึ้นนะครับพี่น้องครับตอนนี้หมอลำสิริพรน้อย จกตามพร้อมครับ
อยู่บ้านไหนคะคุณยายถาม ศรีสะเกษอยู่สะพานขาวค่ะ
นะ
ไหนได้อะไรคะให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นี่ครับพี่น้อง
30 บาทค่ะแยกกันชิมเลยเรียบร้อย
30 บาท
จ่ายค่าลูกชิ้นค่ะ
ได้หลายบ่
ขอบคุณนะคะ
ฮะ
ไปอีกแล้วค่ะทุกคนไป
ไปแล้วพี่น้อง หาแนวกินพี่น้องหาแนวกินหลังจาก ล่ำบวงสรวงแล้วล่ำถวาย
มารำบวงสรวงแล้วขออะไรครับ
ไม่ได้ขออะไร
ขอแล้วได้แล้ว
ขอป้าถามได้ไหม ฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้วสมบัติ
สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้ว
อ๋อไปไหนต่อคะตอนนี้
แต่ไม่บอกว่าเป็นขอได้อะไรใช่ไหมลูกไม่บอก
ของงานแสดงหมอลำ
อ๋อดีเนาะจ้าจ้าสมหวังปรารถนาจ้า
ได้สมหวัง ครับก็เลยมาลำแก้บนให้
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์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 
สัมมาสัมพุทธาทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ
ค่ะศักดิ์สิทธิ์
ทุกท่านขอให้มีความสุขนะครับกับคลิปนี้นะครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เลขที่ออกน้ำกินขนมขนมแข็งไทยนี่บ่ สิไปแสงไหนสิไปงานด่วนบ่คือจังว่ามีงานด่วน
บ่มี
เนี่ยผู้ใดคือจังว่าเจ้ามีงานด่วนพาออกไปแล้วพุ่นโคโลโคโล
บ่มี
มันก็สิหมานแท้
เขาติดต่องาน
นาขี้หน่อยพี่น้องกินน้ำแข็งใส เบิ้งพี่น้องเบิ้งหอยเต็มไม้เต็มมือ
ไหนได้อะไรมั่งคะโชว์ท่านผู้ชมหน่อย
หอยเต็มไม้เต็มมือบื้อพี่น้องเอ้ยเทิงหอยศอกกับปานนั่นพี่น้องเทิงกินกับปานนั่นน้ำแข็งใสของหมักพี่น้อง เบิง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  นาคีน้อยกินน้ำแข็งใส กับ